หนึ่งสองสามสี่
<laughs> นับเวลาเธอดึงเบียดขึ้นจน
เก้าสิบมันถ้าขึ้นบัตรสิบนับสิบมาเดี๋ยว
สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮากะมาหายนะมาก้นเม่นต้น ก็จ้างคนงานมาหลายคนเติมได้ เอกะคนงาน จ้างมาก้นมัน มันก็ตัดไปแล้วก็มี หลายคนเติมได้
หนึ่งครับ
งานขึ้นอยู่บ่ได้ผมมา
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> นับเวลาเธอดึงเบียดขึ้นจน
เก้าสิบมันถ้าขึ้นบัตรสิบนับสิบมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นละ
ตอนนี้นะโหดน้ำนะบ่
หดแล้ว
โหดโอ้โหดตาคู มันก็คืน
เบิ้ง
ฮะอันยังอยู่ได้
เบิ้ง เบิ้ง
เขาไปอยี่เบิ่งนะเพิ่นนะ
นี่เบิ้ง
<laughs> ยี่เบิ่งหัวมัน น่ะโหมัน อันนี้เดี๋ยวผมมา
แห้งเนาะ
อันนี้เดี๋ยวไปขึ้นเลย
โห
ต้องหดน้ำสิก่อน
นี่
ไปโทษ
นี่
ไปแล้วไปยังอีอันนึงได้ไหมงัดนี่ได้
ขึ้นมาได้
ดำมันกิน
ดำมันกิน
ขึ้นเสย
ดำยาวๆ
ว่าคนแห้งเด้
อ่ะโกย
เอายับเขาหายเลยเขาคนต้นมันนี้ไปละ ไปเรื่อยๆไปละ เจ็บท้องเลย น้อยนึง
เขา อันนะ ผู้หนึงงัดแล้วก็ผู้หนึงขุดน้ำ แบบมันหาดเนี่ย ผู้พันก็มี อ๋ออีเค้กเอาละเด้
เอาเลยว่าตัวเราเริ่มบิดแล้วมั้ง ไปดีดีพอแล้วอีก เอาเลยแม่ก็ บิด
มันโหน้อยเลยไม่ได้โหเนี่ย
นั่นบ่ เบิ่งขุดมันก็ได้หมด
ขุดเบิ่งนะ
ยังไงมีแกะมีตัว
มีอยู่เดี๋ยวเลย เอาเบิ่ง มีมันหรือมันออกละ
แกะเขางัด แกะเขางัด
นี่ก็ได้นำ <laughs> ได้น้ำขึ้น อันนะ ก็มันงัดง่าย
เป็นที่แล้วก็ยังมา
อีพอเฮ็ดคืออยู่อันสวรรค์แคมของอะเด้ <laughs> อันนั้นเด้น้ำขึ้นมาเด้
โอ้มันยังไง มีหัวใหญ่หัวหน่อย
โกย <laughs> อันนี้เส
งัดแห้งขาดพุด แต่คนยังผู้ขี้ไล่ผู้งามมันก็หัวใหญ่หัวน้อย อืม โอ้ตะเกมบ่ไปเนาะสละสิทธิ์เนาะบ้านนี่เนาะ
ดูดน้ำขึ้นเฮอกลง่ายเฮออันงัดง่าย
ตายเขาพอแห้งละ มันได้ไป
ตอนนี้ก็ มันโหน้อยอะไร เหม็นกะ
โยไปตัว
นี่กะอันคนงานมากกะ บางคนก็บ่ได้เอาเสมมานะเสมก็มีพ่อคนซ้ำทุกคนเอ้ย มากะ ผู้งัดก็จักคนวะ สาม ผู้ตัดลำมันออกอีก สอง ผู้นำก็หลายคนเติบ แล้วก็ ผู้ผู้ตัดอันเม่นต้นเอ้ย เอาไว้ละตัดเม่นต้นเอาแต่เงามันแล้วก็หนขึ้นรถอีก สอง นี่ก็บ่าวเข้มเพิ่นซ้อมมองอยู่ลงเซอร์ <laughs> ถืออยู่บ่ได้เนาะ มองกะ เดี๋ยวลงไป เพื่อมองอยู่นี่อยู่ภายนี่ มันสิได้หรือบ่ คนงานกะ
นักหัวขนาดนี้
นี่กะอีพอมันน่ะลงเสื้อมองแล้ว ในอยู่บ่ได้บ่ เลขขี้เคฟแล้วมื้อนี้นะ <laughs> เฮาก็มาซอยซีนหมูนะเฮ็ดกิน โคบ่แม่
โคจะพักกาด
โคสิผักกาดสู่คนงานกิน
อ้ายอ้ายชายอ้ายชายมันมาตอนนี้ มันเคยเนาะแคมน้ำจำบาย
ตามทางกูอินเดโน
ตันทางแล้วบ่ โอ้คือตอนใหญ่แท้แตงโม
ว่าซอยอันนี้ก่อน ซอยมันไปเป๊ะเป๊ะ เอ็ดสำนี้จ้ะ
ยุบตอนหนึ่งตาเขียวเลย
แนมหน้าแล้วเลย
ช่อยบางๆอันนั้นมันหนาโพด
ช่องมา
อืม
นี่ก็
โยเจอพร้อมเดียวเราได้เหย
แม่คอยก็ ล้างผักแล้วเพิ่นเยอะโคเซอร์ซีนหมู
กาดผักโบผักหอม ชื่อไม่ละ อืมยันว่าอันเจ้าชื่อไม่ละ
เจ็บก็คือ เออ
เฮาก็มาอันโคซีนหมูนะ โคซีนหมูสุกแล้วจังเยอะอัน
มีหยดเคออย่ามัดอันนี้นี่ก็ได้
จังเยอะอันเหลือ จึงเยอะเสื้อผัก
กินโหแห้งมา
แข็ง
อยู่เข้าได้ไหมนะ เข้าเราได้คอยได้ได้ได้คือเมาแดดมันได้ไงโก เคยกินข้าวเจ็ดโมงเลย แกงแค่นี้บอกแกงแค่พักนี่บอก
ซีนหมูค่ะ เอ็ดสู่คนงานกินนะ แม่คอยเพิ่นไปเอามาหุงแล้วได้แล้วก็ เอามาตำกินตอนเทงนี่ สู่คนงานกินพร้อม คนงานก็เยอะเริ่มจะกินข้าวละ โคอันซีนหมูสุกแล้วเราก็เอาผักลงแล้วมัน สุกละ แม่คอยกะมาอิดแกงเขตอีนะ แกงหมูก็ย่านมีพ่อกินซ้ำ <laughs> คนมันหลายเนาะ
อ๋อเขียนนาน
เอาเขตมาซะ
คือเขตปะนี่
ซื้อเขตมานี่อ่า
เป็นไม่ต้นเม่น
เนาะผักกาดนั่นแหละล้างเลยล้างกันน้อยแกงเผ็ดๆ
เออ
เฮ้ย
เป็นไม่ต้นเม่นแน่
เขียหญ้าตัดลำไว้ได้
นั่นกะแม่พรเป็นเลาะมะหุงจะตำอีก
ปาดเรามาหุ่งนะ
มาหุ่ง
หนังคือผู้สาวไอ้น้อง
มีเงินสิจกก็สิบ่
โอ้
ไม่ได้เอาเงินมาซื้อนะเนาะ
แม่มาจะซื้อ
เอามาได้กว่าหอนเงินอยู่เดี๋ยวนี้ ยังคือร้านขนมห่อนก้อนนึงก็เอานะ
นี่ก็
บ่เม่นเสียหลาย
นี่กะเลาะมะหุงเอ้ยชัดมะหุง เยอะตำกิน ข้าวตอนเทงบอกกินพร้อมเดียวเลยเหรอ
ตามด้วยหมกพริกนะ
มีอาม่าตื้อมีโอ้
ล่างล่างล่างมือเขาห่มตาก็ได้
นี่กะ ตำแจ่วอัน ตำมะหุงบ่
ล้างมือยกผ้ากับห่มเลย
ตำมะฮุ่ง
เจ้าบ่ห่มกินข้าวเลย
อืม ตำแซ่บๆเด้อ
เป็ดเป็ดเป็ดโมเอ้ย
เดี๋ยวละ
<laughs> ว่าดอก
พอเด้อหากินอย่ากินอีกได้
ฮักกินปาก ฮักกินปากเถอะ
นี่ก็แม่ค่อยอัน เอาพักลงนะเยอะ
โจ้โจ้
แกงเค็ดได้เนาะอันนี้นะ
นี่นะแกงเพศยามันนี่พ่อกิน
เออ ยายมันไปพอกิน
แกงเส้นน้อยเส้นกาดน้อย
ซื้อผักกาดน้อยแก
เครื่องน้อยทั้งหมดนี่เครื่องใหญ่มื้อนี้
เอ้ย ใครอันใหญ่ก็เสื้ออันใหญ่อันน้อยก็เสื้ออันน้อย
ตัดง่ายแกง
มี มีคนลงมาหาปลาอีก นะพอ <laughs> เขาลอยน้ำเขาฮอน เขาหาปลาอีกพอเขาเสื้อหมองพร้อมนะ นี่ค่ะ
ซื้อแล้วบ่ ซื้อหนาวแล้วแหละ
ถือก็เอาขึ้นมาโลด นี่ก็
ไปเอาเด้อพูดเยอะ
ตำหุ่งก็แล้วล่ะ
ยังไงอ่ะ
โทยโทยโทยมัน
ตักเนาะ
ถ้วยถ้วยกับเบอร์เดียวเนาะ
ว่าแล้วบ้านนี้ให้แล้วเฮาบัดนี้เนาะ
เสื้อถ้วยยังเหลือเสื้อกระซ้ำบ่
สามสามสอด เงี้ยงเอา จะเอานะ
สดละสดละ ของแถมด้วยนึงมะนาว เอาก็ ก็กระซ้ำนี่เด้
กินข้าวนะมัน
เขายกกับเขาอีลาเนี่ยเขานะ
พ่อเราให้
ถึงบ่
โยกเพื่อนหน้า
นี่ยกเอานี่นี่ปลาจะไปกินอยู่นี่ยกเอาอยู่ตีบนี่
มามา
เอามาเด้อ แพทย์เลยพักพัก
เอานี่มาละแม่เฮา เลยพักเลยเลย
อ่าพวกเฮาอยู่นี่
นางนี้ได้ไหม
ไปทางแถว
บังอีครีมอ่ะ
กินข้าวกันหลายคน ขนาด จำหุงกับมด
ยังไม่ไม่ นะรออยู่
ถ่ายตาโลบ่
เฮากะมาเก็บเป็นต้นสอบนะอยู่ขึ้นรถ
สมมุติเจอเฮามีเฮ็ดกับปีหน้าปีไหนเฮาเนาะปูได้
มันไม่หนังเนาะ
บ่เฮาปูหันปูนี่ก็ได้ทึนมันคืนอยู่เนาะ เฮาปูยางเฮาปูเม่นเชื่อกะคือ เอาเชื่อขายแล้วหาซื้ออีกบ่ได้ได้ ดินนี่มันอึด
งามคือนั่นไม่ได้
บ่
ให้กับบ้านที่มาอยู่นี่ละ
อืม
ของในติ๊บมันได้คนเลย แค่จนหลายคนทุกนี่มันหายติ๊บ คนโน้ยของเต็มประหยัด
นี่ก็เป็นต้นเฮาก็ได้จน ปอเด้ จนเต็มนี่ สำเริง
ตัวสาม
อาบน้ำแล้วก็ตาแดดเจอก็เป็นไข้
ตัวสามคนตัวเพิ่มแบบ
นี่เฮาก็เอามันเมอส่ง
ไปไป โอ้ยโอ้ย
เออค่อยค่อยเออ ดับพร้อม
ไปนั่นนึงอันนั้น
เฮาก็มาฮอดบ้านละ เอาเม่นเฮานี่ เอาเม่นลงอู้ เป็นตำเลย ยังมีตำ เอาลงเอาลง อืม พอนะ
เอายังขับไปเนี่ยนี่ มันไล่ลงกายตีนรถเลย
ชื่อ
หาใหม่มาดูโม่ นี่มาขับเลยมันไล่กายตีนรถเลย